ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมอีกครั้งในวันนี้นะครับกับพิธีกรภาคสนามของรายการ Art Education TV ช่อง8นะครับสำหรับวันนี้ครับผมได้รับหน้าที่จากคุณพิธีกรจากสตูดิโอนะครับคุณอบนะครับให้ผมนะครับมา หาวัสดุอุปกรณ์หาโอ้โห เป็นวัตถุโบราณของตึก 26 ของเรานะครับตอนนี้ผมได้พบแล้วหนึ่งสิ่งนะครับ เขาเป็นยามเฝ้าปกตึกของเราครับอยู่ด้านนี้เลยครับขอให้กล้องครับโบแพรไปหาเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขากันนะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนมาที่นี่ทำอะไรนะครับครับสวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณลุงชื่ออะไรครับ
ข่อยชื่อบักจึก
อ๋อบักชึกนะครับ
ครับ
แล้วนามสกุลล่ะครับมีไหมครับ
จึกอาอาอา
อาจิกอานะครับไม่ทราบว่าคุณลุงมาจากไหนแล้วครับ
อันข่อยมาแต่แถวอุดรอันตั้งแต่กี้ข่อยอยู่นาอันเขาให้ข่อยเฝ้าทุ่งนาไว้บัดตาหานี่หมู่เด็กน้อยหมู่ผีปอบ
ครับผมก็โอเคนะครับเรามารู้จักกับหุ่นฟางตัวนี้นะครับก็เป็น
อันเดี๋ยวกูบอกว่าท่านจบ
ครับ
อันกูบอกอยู่ว่ากูมาแต่ไสกูมาแต่อุดรอันเด็กน้อยหมู่ผีปอบมันเอากูมาให้หยังบ่รู้อยู่ตั้งตึกนี่กูบ่ได้รับนอนจ้าเทียตากูก็รุดหายปากกูก็แหว่งกางเกงกูก็บ่มีใส่เกิบกูก็บ่มี เด็กยืมบูทเข้ามาจังวะจังวะ
ครับขอบคุณนะคุณบักจึกอาจึกอานะครับ ก็ตอนนี้เราได้พบกับหนึ่งชิ้นครับสำหรับวัตถุโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะกลับ ไปชมโฆษณาแล้วครับแล้วก็ไปพบกับคุณพิธีกรในสตูดิโอของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับรายการ TV Education หมายช่อง8นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ